แม่ชื่อจินดาป่ะ
ไม่ใช่แม่ชื่อสำราญสโมสร
เหรอครับ
ใช่อัน
ชื่อเล่นชื่อเปี๊ยกอะครับมีไหมครับ
แต่ว่าออส
เออเออเออใช่ชื่อเล่นชื่อเปียก
ผู้หญิง
ไม่มีแต่ว่าสำราญโกมากกับออสโกมากเนี่ยตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็อยู่ในหมู่บ้าน นะ
แต่สำราญ เอาสำราญโกมากนี่เป็นผู้ชายไม่ใช่แต่สำราญที่ได้ตามหาเป็นผู้หญิงอายุประมาณเจ็ดสิบ ใช่อยู่บ้านเดียวกันกับคนที่พี่บอกอะครับผม
เดี๋ยวผมขอขอดูทะเบียนราษฎร์หน่อยนะครับบ้านเลขที่
ได้ได้ครับผม ได้ได้ เบื้องต้นผู้ใหญ่ไม่คุ้นนามสกุลสโมสรที่เรากำลังตามหาอยู่เปิดทะเบียนราษฎร์ที่พกติดรถไปไหนมาไหนด้วยตรวจสอบดูแล้วข้อมูลตรงกันกับทีมงานที่มีคือคนชื่อสำราญสโมสรอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวจริงๆที่หมู่หกนะครับ
ต้องไปหาเจ้าของบ้านแล้วแหละว่าคนนี้คือใครแต่คนนี้ไม่เคยรู้จัก
พ่อสะดวกไหม
สะดวกสะดวกอยู่ครับสะดวกครับ
รบกวนรบกวนพาเต้ยเข้าไปสอบถามหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้